สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ น้ำมีมีดสำหรับพกพานะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมค่ะไม่ว่าด้ามงาฝักไม้นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านมีให้เลือกหลายชนิดนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะ แบบอยากได้แบบพกพาเนาะบางครั้งก็บางท่านก็อยากได้แบบควานช้างก็มีนะคะ แม้ว่ามีดดาบมีดควานช้างแล้วสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านค่ะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันอากาศครึมๆเนาะนะคะ ด้ามรวมฝักไม่ถึงเก้านิ้วดีนะคะ เฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้ามด้ามงาแกะสลักนะคะพระนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แกะสลักนะคะ เป็นลายไทยเป็นใบโพนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพระฤาษีเดินเดินดงนะคะ ทุกท่านพระฤาษีเดินดงเนาะนะคะ น้ำก็จะพูดไวมากก็จะลิ้นรัวนะคะ ทุกท่านต้องขออภัยนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นาคแล้วก็เป็นเงินนะคะ ตรงแหมเนี่ยเป็นเงินนะคะ ทุกท่านเป็นแหมเจ็ดเก้าเนาะนะคะนี่ค่ะ ตรงกลั่นตรงนี้นะคะ บรรจุเกศาหลวงพ่อแล้วว่าผงที่เป็นมงคลหรือศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ บรรจุเข้าตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้เนื้อแข็ง ไม้มงคลไม้มีพุทธคุณในตัวนะคะนะคะ เป็นชื่อก็เป็นชื่อไม้ส่วนมากก็จะเป็นไม้พยุงเนาะนะคะ ไม้พยุง ไม้ชิงชัน ไม้ขนุน ไม้คูนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นคูนต้นขนุนไม้สักแล้วแต่เขาเอามาทำค่ะ แต่นี้เป็นไม้พยุงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ชื่อก็เป็นมงคลนะมามาชมกันนะคะทางในค่ะ สวยงามมากๆเลยสำหรับพกพาเนาะตรงนี้ตรงกลั่นนี้ก็จะปิดด้วยเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ เป็นอาวุธของเทพนะคะ สันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สันมีดก็จะหนาสวยงามมากๆเลย เป็นเทพสัตราจากนารายณ์เป็นอาวุธของเทพนะคะ เป็นอาวุธของเทพเจ้านะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นอาวุธของเทพเจ้าห้าพระองค์นะคะ สวยงามมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่าน ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของมนต์ดำนะคะ ป้องกันภัยต่างๆได้ทุกชนิดเลยนะคะ ทุกท่าน ป้องกันภัยต่างๆนะคะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองนะคะ เป็นด้ามแกะสลักเช่นกันนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นด้ามงาแกะสลักนะคะ ด้ามรวมฝักไม่ถึงเก้านิ้วดีเนาะนะคะ เฉพาะใบก็ห้านิ้วกว่านะคะ เหมือนกันกับเล่มนั้นเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เป็นเท้าเทพตะวันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะแกะสลักเป็นใบโพเนาะนะคะ แกะสวยงามมากๆเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระฤาษีนะคะ ปู่พระฤาษีนั่งสมาธินะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับมีดพกพาเป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันค่ะ เป็นแหมเจ็ดเก้านะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้พยุงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยมาชมทั้งในนะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะข้างก็จะปิดด้วยเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ สวยค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ไฟห้องน้ำก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นะคะนี่ค่ะ ลายน่องสิงรอยเซาะรอยตอกใช้สิวสวัสดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดใบนี้เป็นเลดนะคะ ทุกท่านเป็นเลดขาวนะคะ จะไม่มีสนิมขึ้นเนาะนะคะ รอยเซาะรอยตอกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น น้องสิงหรือว่าโพเสมาใบโพนะคะ ทุกท่านแล้วก็ หน้าเกี้ยวนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ กระดูกงูนะคะ ทุกท่านเลยค่ะกระหนกดอกไม้นะคะ สำหรับพกพาไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านพกพาได้นะคะ ท่านหญิงท่านชายก็พกพาได้นะคะ ใส่กระเป๋าเนาะใส่กระเป๋าเป้นะคะ ทุกท่าน กระเป๋าเป้กระเป๋าเดินทางกระเป๋าแบบเล็กๆนะคะกระเป๋าตะพายข้างหน้าก็ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ ส่วนมากจะใส่กระเป๋าตะพายนะคะ ทุกท่านเอาไว้หน้ารถเอาไว้ร้านค้าร้านขายนะคะ ด้ามรวมฝักเก้านิ้วครึ่งกว่าๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุบต้นๆเลยนะคะ ใบมีดก็ห้านิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคล แต่ว่าด้ามเขานี้จะทำเป็นทรงแหลมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ เก่าเก็บนะคะแต่สมัยก่อนคุณตาท่านก็จะพกตลอดนะคะหลังๆมาท่านก็จะเป็นสมบัติให้ลูกให้หลานเนาะให้ลูกชายของท่าน น้ำได้มาแต่จากลูกชายของท่านนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะ เก่ามากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ รอยแตกรอยยุบรอยเหี่ยวนะคะ สมัยก่อนก็นี่ค่ะ ใช้พับเอานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเห็นรอยพับนะคะเนี่ยค่ะ พับเอา ใส่แล้วก็จะพับเอานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เก่าเดิมๆมีดประมาณเก้าสิบปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ ดูข้างก็จะปิดนะคะ ปิดด้วยเหล็กนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านเป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ นี่ค่ะร่องเลือดนะคะร่องเลือดก็จะมีอยู่สามร่องนะคะรอยเซาะรอยตอกด้วยสว่านสิวนะคะ ทุกท่านกระดูกงูก็สวยงามมากๆนะคะ กระดงดอกไม้นะคะ มีดเล่มนี้ไม่เป็นสนิมนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ เก่าเก็บจริงๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นมีดเป็นใบเลดนะคะ แต่ว่าอายุการใช้งานหรือว่าอายุเขานี้แบบประมาณเก้าสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ดู สวยงามมากๆนะคะสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ พกพาได้นะคะ ทุกท่านนะคะพกพาได้เลยนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สี่เนาะนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ด้ามรวมฝักก็เก้านิ้วกว่าๆเนาะนะคะ ด้ามก็จะเป็นออกแหลมๆอย่างนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รัดด้วยหวายแล้วก็เชือกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อนก็จะใช้เชือกไนล่อนเนาะนะเชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็หวายนะคะ ทุกท่านเพราะว่าบรรพบุรุษของเราเนาะปู่ย่าตาทวดก็จะบางท่านท่านจะนิยมแบบนี้นะคะ ทุกท่านบางครั้งก็จะ ใช้เหล็กอลูมิเนียมหรือเหล็กทองเหลืองนะคะทำเป็นกลานแต่นี้ใช้แบบหวายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นใช้หวายแล้วก็เชือกไนล่อนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะลายน่องสิงนะคะ นี่ค่ะลายน่องสิงเนาะนะคะร่องเลือดก็สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะใช้สิวสวรรค์ค่อยเสาะค่อยตอกนะคะ เป็นช่างคู่บุญคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ช่างสอนและช่างฉิมนะคะ สมัยที่ท่าน ได้ทำมีดช่วงเป็นช่วง หลวงพ่อท่านเอามาทำแบบช่วงท่านกำลังแต่ว่า มีชื่อเสียงมากๆนะคะศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ มีดท่านก็ปราบพวกผีปีศาจ ขุดมนต์ดำคุณไสยนะคะ ทุกท่านมีดมีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่ามีดควานช้างนะคะหรือว่ามีดสำหรับพกพาเนาะนะคะ เล่มนี้ก็จะสิบเอ็ดนิ้วกว่าๆนะคะเฉพาะใบมีดก็เจ็ดนิ้วนะคะทุกท่านอันนี้ก็ยุบต้นๆนะคะทุกท่านเลยค่ะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ เก่าเดิมๆนะคะเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวพญานาคนะคะปู่พญานาคนะคะทุกท่านเลยค่ะ แกะสลักเป็นปู่พญานาคอันนี้คือเก่าเดิมๆนะคะเป็นมีดชาวบ้านน้ำได้มานะคะบูชามาจากชาวบ้านจริงๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านเป็นลายน้องสิงนะคะนี่ค่ะรอยเซาะรอยตอกเนาะนี่ค่ะใช้มือไม่ได้ใช้เครื่องนะคะสมัยก่อนนี้ มีแต่เครื่องไม้เครื่องมือที่ว่า ใช้มือทำค่ะทุกท่านเลยค่ะใช้มือค่อยเสาะค่อยตอกนะคะ นี่ค่ะ วาง แบบกับร่องกระดูก กระดูกงูกับร่องเลือดนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นลายน่องสิงอันนี้เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ใบมีดก็จะเป็นส่วนผสมที่ออกเงาๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะไม่ใช่สนิมนะคะพี่น้องนะคะมีส่วนผสมหลายอย่างที่มาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะจะบางครั้งก็จะอาจเป็น เหล็กน้ำพีบางครั้งก็อาจจะเป็นเหล็กที่มีพุทธคุณนะคะเป็นมงคลที่เอามาตีหล่อหลอมนะคะทุกท่านค่ะ ก็ท่านใดสนใจนะคะทักทายน้ำมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยเพราะว่า หรือว่าจะสะดวกก็โทรมาคุยกับน้ำก็ได้ค่ะราคาพูดคุยกันได้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ แล้วก็โทรมาพูดมาคุยกันเนาะนะคะหรือว่า สะดวกแอดไลน์มาก็ได้ค่ะทุกท่านนะคะน้ำจะลงเบอร์อยู่ไว้ในใต้คลิปนะคะทุกท่าน ก็สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ